สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องแอมมันซาด มื้อนี้เฮามาอัปเดตในป่าใหม่เฮาเนาะ กำลังสร้างป่าพี่น้อง เบิ่ง ฮกอยู่เด้ ว่าสิมาตัดหญ้ามื้อใดก็บ่ได้มาตัดพี่น้อง การสร้างป่าก็จะรกๆหน่อยแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง มันก็จะรกๆประมาณนี้เนาะ ปลูกป่าพี่น้องเอ้ย บ่แม่นปลูกผัก เพราะจะได้รกหญ้า คันตัวใดขึ้นก็ดึงออกพี่น้อง เฮาสิใส่เครื่องตัดหญ้าอยู่มาตัด แต่ว่าเฮาช่วงนี้เฮายังทันว่างเนาะ ส่วนมากว่างสิเป็นว่างยามแลงพี่น้อง อันนี้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง หัวกระสางเนาะพี่น้อง ตัดสางไป กิ่งมาเนาะ ไผ่บงหวานเฮาได้สามกอ จากกอหนึ่งมาเฮ็ดเป็นสามกอ โอ้ย เจ้าของหยังเนาะค่ะ เบิ่งยางนาทั้งพี่ พี่น้อง อายุ 6 ปีพี่น้อง ใหญ่อยู่เด้ เบิ่งพี่น้อง บักนาวโลน นาวสุก บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้อง บักนาวโลนพุ้น แบบหลายพี่น้อง บักนาวสุกโลน บักนาวบ้านเด้พี่น้อง พันธุ์นี่ นาวบ้าน ปลูกจากการเพาะเมล็ดพี่น้อง สิไปซื้อมาปลูก อันนี้อายุ 10 ปีเด้พี่น้อง กกมะนาวตัวนี้เป็น 10 กว่าปีแล้ว บางทีสองต้น สามต้น บางหน่วยเพิ่นโลนพี่น้อง แบบหลายเพิ่นเป็นเหลืองๆอยู่ ส่ำกินบ่อึด คนอื่นเขาได้ซื้อเด้พี่น้อง แต่เฮาบ่ได้ซื้อ เบิ่งยางนาพี่น้อง แต่ช่วงนี้เฮาได้ปลูกเป็นล็อกเนาะพี่น้อง เบิ่ง นี่มีแถวสามพี่น้องเรียงนี่ ปลูกล็อกนี่เป็นล็อกอัน แต่ก่อนนี่หม่องนี้มันเป็นข่าพี่น้อง แล้วก็บัดนาข้างกันเพิ่นจูดฟางเนาะ เผาฟางอยู่ไฮ่นา แล้วมันลามเข้ามาในข่าเฮา หม่องล็อกแค่นี้ ผู้ปีนั่นแค่ล็อกน้อยๆนี่ เฮาสิได้อยู่ประมาณปีละ 5,000 หรือถึงหมื่นเด้อพี่น้อง พี่ ปลูกข่าล็อกนี่ เฮาก็ซื้อเขามาปลูกคือกัน แต่ว่าพอดีใบมันหลาย เฮาก็เลยตัดสางนะ เพื่อจะขนใบเพิ่นออก เพื่อจะให้เอาไปลงในไฮ่นานะ จะได้เป็นปุ๋ยในไฮ่นาพี่น้อง มาที่นี่นาข้างกันเพิ่นมาเผาป่า เผาเฟืองเนาะ เผาตอซังข้าวเนาะ มันลามเข้ามาบาดนี้ ท่อเฮาก็เสียหายเนาะ ข่าเฮาตายเบิดพี่น้อง เขาไปร้องเรียนกับเขา เขาบอกว่าอยากได้ฟ้องเอา เขาว่า โอ๊ย ดีๆ ตั๊ว <laughs> สิแม่นดี พี่น้อง อันนี้ยางนาเป็นไม้ยางนาที่เฮาไปเก็บมาจากต้นอยู่หลังโรงเรียนบ้านเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ โรงเรียนบ้านกระเดียนเนาะพี่น้องเนาะ มันสิมีต้นยางใหญ่ เดี๋ยวจักมื้อเฮาสิพาไปอัปเดตเบิ่ง สิพาไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ ต้นยางนาต้นนี้ใหญ่แฮงพี่น้อง อภิมหาใหญ่ ตั้งแต่สมัยเฮาอยู่อนุบาลพุ้น กกไม้ต้นนี้ แต่ว่าพ่อเฮาบอกว่าต้นนี้มันสิเป็นต้นไม้ที่ตั้งแต่ลาวเป็นบ่าวน้อยพุ้น ว่าซั่น พ่อเฮาก็ 80 แล้วเนาะ เฮาตอนนี้ก็เฮาก็ 50 แล้วเนาะพี่น้อง เฮายังว่ารู้สึกว่าจะสายเกินไปในการปลูกต้นไม้เด้อ เพราะว่าเฮาปลูกต้นไม้มานี่ 15 ปีพี่น้อง สร้างป่า พยายามสร้างป่ามาตลอด เฮาว่าพอได้มีไม้เฮ็ดฟืน เพราะว่าเฮาบ่มีนาโคกคือเขาเจ้า เฮาก็เลยต้องถมไฮ่นาเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะมาเฮ็ดสร้างป่าพี่น้อง อันนี้ยางนาล็อกนี้เนาะ มันสิมีอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เท่าใดคณิตศาสตร์เฮาก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ล็อกมันก็เป็นแถวเป็นแถวอยู่ ตรงนี้เฮาว่าสิไว้เฮ็ดหม่องคอกอันเลี้ยงไก่เนาะพี่น้องเนาะ สิไปสร้างเป็นล็อกๆๆ ไปในปงในป่านี่ เสี่ยงไว้ในนี่แหละ เพราะว่าคนลักดีหลาย ลักกบ ลักเขียด ลักหยังสารพัดลักของเฮานั่นล่ะ นี่กกยาง เฮาอยากเห็นกกยางต้นยางนาต้นนี้ว่า เวลาถ้าเพิ่นใหญ่แล้ว เพิ่นสิยังเกี่ยวกันอยู่นี่บ่ หรือความว่าต้นเพิ่นอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยเกี่ยว เอามาเกี่ยวกัน เพื่อต้นนี้ต้นแข็ง เฮาปลูกคู่กันพี่น้อง ต้นนี้ต้นใหญ่นี่มันแข็งเนาะ บัดนี้ต้นนี้เพิ่นอ่อน บัดนี้เพราะว่าควายเพิ่น ควายนาข้างกันโตเพิ่นจูดป่าเฮานี่ล่ะ มันเข้ามาสีเนาะ แล้วต้นเพิ่นละอ่อน บัดนี้เฮาก็เลยเอามาพันไว้พี่น้อง เกี่ยวไว้เนาะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง มันเกี่ยวกันพี่น้อง เป็นต้นยางนาคู่รักเลยไปเลย แดนนิกติ้ง บาดนี้ใหญ่คู่กันนี่พี่น้อง บาดนี้เบิ่ง บาดที่นี่กกไม้ นกเพิ่นเอามา กกอีหยังหนอ มันกกสักฟ้าบ่ มันเป็นพิษบ่พี่น้อง สงสัยจะเป็นกกสักฟ้าพี่น้อง ต้นไม้บางอย่างที่นกเอามา มันอาจจะเป็นต้นไม้มีพิษก็ได้ เฮาก็หลกถิ่มแน่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นวัชพืช เฮาก็บ่อยากมี เพราะว่าเป็นยางมันนี่ มันรุนแรงกว่ากกน้ำเกลี้ยงอีกเด้พี่น้อง มันจะเป็นผื่นขึ้น อันนี้แม่นกกอิหยังเนาะ มันเป็นหมากก้นหวดก็โอเคเด้พี่น้อง บางเทื่อนกเพิ่นก็เอามาให้เนาะ เฮาก็บ่รู้คือกัน นี่ปาล์มต้นหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าปาล์มต้นนี้เพิ่นอยู่ในดงกกยาง แต่ว่าเพิ่นสิใหญ่บ่ต่อก็โอเคอยู่ เฮาก็คอยถากถางไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ จับขยับขยายไป นี่ ล็อกนี่ เฮาก็ยังได้ทำความสะอาดดอก เฮาก็เฮ็ดไปนำเรื่อยๆ ต้นใดตอนได้ทาบได้ เฮาก็พยายามเฮ็ดไปนะพี่น้องเนาะ หม่องนี้เฮาว่าสิไว้เฮ็ดคอกเป็ดพี่น้องเลี้ยง ว่าสิเสี่ยงไว้ในนี้เนาะ เป็นคอกเป็ด ตอนแรกว่าสิเฮ็ดเถียงนาน้อยพี่น้องไว้ลี้ <laughs> ชมกับบรรยากาศเนาะ มีต้นยาง ต้นมะข่า แล้วก็กกมะนาว เฮาว่าสิหาอันต้นทุเรียนมาใส่ตรงมุมนี่จักต้นหนึ่งเนาะ ให้เพิ่นแซมระหว่างกอไผ่กับอันหยังน่ะ เพิ่นมัก อาจสิมักอยู่แบบฮกๆ ก็ได้ เบิ่งพี่น้องเอ๋ย เห็นต้นไม้แล้วมีความสุข ตรงนี้เฮาว่าสิจัดการหลายอย่างพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะว่าต้นไม้แต่ละอย่างตรงพื้นที่ในพื้นที่ 2 ไร่นี่ พอต้นไม้เฮาใหญ่แล้ว แล้วก็กอไผ่เฮา ตัวใดพอเอาออกได้เฮาก็เอาออกเนาะพี่น้องเนาะ พอตัดถิ่มเฮาก็ตัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ มีกอหนึ่งเฮาตัดถิ่มเพื่อจะให้ต้นมะนาวยังคงอยู่ เพราะว่าต้นมะนาวที่อยู่หน้าเถียงเฮานี่มันตายเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะมันเบิดอายุขัยแล้ว มัน 10 กว่าปีแล้วเนาะ 15 16 ปีแล้ว กกมะนาวแบบเป็นกิ่งตอนเนาะ มันตายบัดนี้ มันก็สิเหลือกิ่งม้วนตอนที่เฮาตอนไว้นั่น หลายๆ ต้นที่เฮามาปลูกไว้ในป่านี่ เฮาก็พยายามขยับขยายเนาะ ไผ่นั่นเฮาสิปลูกแต่ตรงช่วงข้างบนตรงนั้น ตรงพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ไผ่เฮาสิปลูกแต่เลียบนั่นกับเลียบหันมาหัน นี่ บัดนี้หม่องนี้ไรที่ข่ามันตายมันโล่งแล้ว เฮาก็ขยับขยายเนาะพี่น้องว่าอันเฮาสิเฮ็ดหยังแหน่ กิจกรรมหลายๆ อย่าง เฮาก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง แล้วเฮาจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ สวัสดีค่ะ